PYLON นะครับเมื่อวานเป็นมุมมองบวกจาก Opp Day นะครับ หลักๆเลยนะครับคือภาคอุตสาหกรรมนะครับฟื้นตัวในรอบ5ปีและปีนี้เรียกว่าฟื้นตัวแล้วก็เข้าสู่ยุคทองเลยนะฮะ โครงสร้างของอุตสาหกรรมมันแข็งแรงขึ้นนะครับอย่างแรกเลยปีนี้มีผู้ประกอบการรายใหญ่ไซส์เท่า PYLON นะคือ exit ไปนะครับเพราะว่าเป็นตามนโยบายแม่เป็นบริษัทต่างชาตินะ อีกอันนึงคือ ปีนี้ตั้งแต่มีสายสีส้มออกมาต้นปีเนี่ยสายสีส้มเนี่ยคือเป็นโปรเจกต์รถไฟฟ้าเนี่ยใหญ่มากนะแล้วก็ดูด supply ไปเยอะนะครับอันสุดท้ายคือ พอหลังแผ่นดินไหวแล้วก็เรื่องหลุมยุบพวกเนี่ยช่วงหลังลูกค้าให้ความสำคัญกับงาน โครงสร้างเยอะขึ้นมากมีนัยยะนะครับทำให้ตรงเนี้ยเป็นโอกาสต่อผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับขณะที่ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยก็ถือว่า ลดน้อยลงไปนะครับ ภาพตรงนี้เนี่ยแนวโน้มน่าจะเด่นไปถึงปี26เลยนะครับเพราะว่ามี demand ของงานเอกชนพวกกลุ่ม commercial ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับพวก ตึกแล้วก็ mixed use รวมถึง Data Center นี่ก็มาช่วยด้วยตรงนี้เนี่ยช่วยชดเชยตัวงานคอนโดที่ยังชะลออยู่นะ
ครับ
backlog ตอนนี้คือ 1,650 ล้านก็คือเป็น new high นะครับแล้วก็แนวโน้มการใช้เครื่องจักรเนี่ยไตรมาส 4 ถึง first half ปีหน้าจะเป็นจุดเร่งตัวนะครับก็สถานะปัจจุบันก็เรียกว่าอยู่ในจุดที่ผู้ประกอบการเลือกงานแหละนะครับสุดท้าย dividend เนี่ย เราทำประมาณการไว้25 ตังค์ต่อหุ้นนะครับคิดเป็น dividend yield 10% นะครับ เทียบกับ cash ตอนนี้มี61 ตังค์ต่อหุ้นก็ถือว่า cash เกินพอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าจะถึงระดับนี้นะครับเราคิดเป็นpayout 100% นะครับซึ่งเทียบกับช่วง4ปีที่ผ่านมาก็จ่ายระดับนี้โดยตลอดนะครับ ภาพรวมแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ประมาณการเราปีนี้ turnaround แรงนะครับแล้วไตรมาส 4เนี่ยคิดว่าจะเป็นจุดที่เพิ่มขึ้นทั้ง year on year Q on Q นะฮะ การใช้เครื่องจักรปัจจุบันในไตรมาส 4 ผ่านมา2เดือนก็ปริมาณขุดเจาะก็ทำได้เท่าใกล้ ทำได้เท่ากับไตรมาส 3 แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลืออีก1เดือนที่จะสร้าง growth ขึ้นมาภาพ Q on Q นะครับแนะนำซื้อ target price 3.40 บาท อิง P 12 เท่าครับ